สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวติดตั้งคันเร่งไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวปรับ สาม ระดับแล้วก็ปิดควันได้ของ EcuShop นะคะ ในรถ NEW D-MAX ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้คันเร่งไฟฟ้า Power Boost นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองค่ะ ลูกค้าเป็นรถวิ่งงานทุกวันนะคะ บอกว่าคันเร่งค่อนข้างหน่วงและออกตัวช้าขับไม่ทันใจก็เลยนำรถมาติดตั้งคันเร่งไฟฟ้านะคะ มาดูวิธีติดตั้งง่ายๆกันเลยค่ะ คันเร่งไฟฟ้าที่ให้มาก็จะมีเป็นรีโมทกับคันเร่งไฟฟ้าแบบตรงรุ่นแบบนี้นะคะ ปลั๊กตรงรุ่นสัญญาณตรงรุ่นเลยค่ะ ติดตั้งก็ง่ายๆ ลูกค้าสามารถซื้อไปติดตั้งเองก็ได้ ขั้นตอนแรกก็คือนำคันเร่งไฟฟ้ากับรีโมทนะคะ เข้ามาเชื่อมต่อกันก่อน สอดสายรีโมทเข้าไปที่ใต้คอพวงมาลัยก่อนนะคะ เพื่อได้ยึดสายเก็บง่ายๆเนาะ เอาสองอันนี้เข้ามาเชื่อมต่อกันนะคะ ในแพ็กเกจก็จะมี cable tie เล็กๆ เอามายึดให้มันแน่นนะคะ แบบนี้เลยจากนั้นก็นำคันเร่งไฟฟ้าเข้าไปเสียบแทรกที่ปลั๊กคันเร่งเดิมนะคะ ตำแหน่งปลั๊กคันเร่งก็จะดูอยู่ที่เท้าเหยียบเราตรงนี้นะคะ ก็จะมีกิ๊บอยู่ด้านในนะคะ บีบกิ๊บและดึงปลั๊กคันเร่งขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วจากนั้นก็นำคันเร่งไฟฟ้าเข้าไปเสียบแทรกที่วงจรเดิมเลยค่ะ จากนั้นก็นำอีกฟากหนึ่งนะคะ เข้าไปเสียบแทรกตรงปลั๊กตรงนั้นได้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เสียบให้ลงล็อกนะคะ เสียงจะดังแกรกนึง ลงล็อกพอดีค่ะ ลักษณะออกมาแบบนี้เลยนะคะ สำหรับรีโมทก็หาตำแหน่งติดได้ตามต้องการเลยค่ะ ขับขี่อยู่ก็กดเปลี่ยนปรับระดับได้เลยนะคะ ติดตั้งง่ายๆแค่นี้เองค่ะ